ซื้อยางออนไลน์นะครับกับ มาซื้อยางนะครับที่ร้านอันไหนคุ้มกว่ากันนะครับเรามาดูกันนะฮะหนึ่งเนี่ยครับซื้อยางออนไลน์มาเนี่ยเราต้องมาเสียอะไรครับเสียเวลาเสียการหิ้วเสียค่าติดตั้งถอดใส่ถ่วงนะครับบางคนก็ตั้งศูนย์ด้วยนะฮะและที่สำคัญนะครับไม่มีการรับประกันต่อให้มีการรับประกันเราต้องแบกไปเคลมที่ไหนนะฮะอันนั้นคือการเสียเวลานะครับส่วนกรณีที่มาติดตั้งที่ร้านนะครับ เราเสียอะไรมั่งนะครับก็คือ 1 ราคาอาจจะสูงกว่านะครับ2เราจะได้ประกันนะฮะของที่ร้าน3นะครับบางร้านเนี่ยตอนนี้มีติดตั้งฟรีนะครับตั้งศูนย์อาจจะฟรี service การสลับยางถ่วงล้อของแต่ละครั้งนะครับก็ฟรีนะฮะ เพื่อนๆคิดว่า เราอยากจะซื้อยางออนไลน์หรือมาเปลี่ยนที่ร้านดีครับราคานะครับการติดตั้งนะฮะของแต่ละขอบแต่ละชนิดนะครับการถอดเนี่ยขั้นต่ำนะฮะก็เริ่มตั้งแต่เส้นละ100นะครับการถ่วงเริ่มตั้งแต่เส้นละ100อ่ะตั้งศูนย์ก็อาจจะเริ่มตั้งแต่ คันละ400นะฮะเพื่อนๆลองคำนวณดูนะครับว่าคุ้มกว่าไหมโดยที่เวลาเรามาสลับยางหรือถ่วงล้อตั้งศูนย์ในครั้งต่อไปที่ร้านในแต่ละร้านที่เขามี service maintenance หรือโปรโมชั่นนะครับอันนั้นฟรีมิฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาเสียครั้งที่2อีกนะครับเรามาซื้อยางออนไลน์คุ้มจริงไหม